ค่ะก็หลังจากเกมที่แล้วนะ เราเอามาเกือบเกือบพันหนึ่งเนาะแล้วมัน ไม่ได้นะคะ แล้วก็มาเล่นใหม่ก็เลยเอามาพันหนึ่งรอบนี้ เป้าหมายเราต้องไปให้ถึงก็คือ สองพันสองนะ สิบห้าละกัน อืม ตัวใหญ่มันแข็งเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูไปก่อนว่าแบบ โอ้ยแข็งว่ะ โอเค ห้าทียังไม่เข้าเลยไอ้โจรสลัด ดูแข็งมากเลยอะวันเนี้ย เหมือนเก็บได้แค่ตัวเล็กๆอะ โอเค โอเค สองตัวติด เราต้องแย่งนะคะ แย่งชิง อืม เออ ได้กระต่ายก็ยังดี เฮ้ย เขาได้ไปว่ะ เข้า ไม่เข้านะคะ อืม ค่อนข้างที่จะยาก คือถ้าเล่นห้องเนี้ยเรายังตีตัวใหญ่ได้ไง ถ้าเราขยับไปเล่นห้องอื่นอ่ะ มันจะแบบ โอกาสตีตัวใหญ่ของเรามันจะน้อย แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องย้ายนะคะ เฮ้ย ไม่ทันเลยเว้ย เฮ้ย ไม่เข้าให้เลย กลับมาที่พันหนึ่งนะคะ ให้ตายเถอะ โอ้โห แล้วขึ้นมาเยอะแยะตีอะไรไม่เข้าเลยนะ ไม่คิดจะเข้าให้ฉันสักหน่อยเหรอตัวใหญ่ๆอ่ะ เกินไปมาก เออ ได้สักทีกลับขึ้นมาพันเจ็ดนะคะ เล่นเล่นบางทีก็พูดไม่ออก พูดไม่ออกอยู่ เฮ้ย เขาตีทีเดียวได้ไปเลยนะคะ อ่ะ ได้ตรงนั้นมา อืม ไม่ทันนะคะ โอเค พันแปดแล้วเว้ย พันเก้าแล้ว สองพันสองนะ เป้าหมายเรา จะถึงไหมเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาเต็มไปหมด โอ้โห มันเอาจนได้อะ อะไรวะเนี่ย จะกลับลงไปพันหนึ่งอีกแล้วนะคะ เจอแต่เกมอะไรเนี่ย ช่องปลาตอนนี้ก็มีการเปิดเพิ่มนะคะ ช่องเก่าแบบโอกาสจะปิวสูงมากตอนนี้ โอ้ยตีไปทำไมห้าครั้งวะ ขอฉันหน่อย เออ ปาดมาได้นะคะ ไม่ไหวละ มันก็ดูโอเค แต่ว่ามันไม่ขึ้น มันจะถึงสองพันสองไหมเนี่ย ไม่เอา ไม่เล่นห้องนี้แล้ว เราไปเล่นห้องนี้ดีกว่า ไปแค่ให้ถึง อืม มาถึงก็ไม่เข้าเลย โอเค สองพันสองมีโอกาสอยู่แหละ อืม พอบอกมีโอกาสปุ๊บแม่งตีไม่เข้าเลย แม่ โอเค นี่ พันเก้าห้าสิบแล้วเว้ย ได้ได้อีกร้อยห้าสิบเท่านั้น โอเค อีกหนึ่งร้อย นี่อีกห้าสิบ พอจะถึงอะเป็นอย่างเงี้ย ไม่เข้า อย่านะ โอเค ดีที่มันยังเข้ามาแต่ไม่ได้อะไรนะคะ อะไรเนี่ย ไม่เข้าเลย ตีเผื่อฟุก ไม่มีอะดอกฟุก คือแบบต้องตีไปแบบเผื่อเข้าอ่ะนึกออกปะ โอ้โห กระต่าย น่าจะต้องมีเข้าสักตัวแต่ไม่รู้ตัวไหน เฮ้ย ตัวเล็กยังตีไม่เข้าเลยให้ตายเหอะ ไม่ไหวนะคะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย